สวัสดีครับ กระแสข่าวดัง มาแล้วครับ บุ๋ม ปนัดดาเคลื่อนไหวแล้ว หลังทิดสมปองยอมสารภาพ แอบหลงรักนาน สิบ ปี บุ๋ม ปนัดดา พิธีกรชื่อดัง เคลื่อนไหวแล้ว หลังทิดสมปองอดีตพระนักเทศน์ชื่อดัง ยอมสารภาพกลางรายการ แอบหลงรักนาน สิบ ปี จากกรณีพระมหาสมปองตาลปุตโต พระนักเทศน์ชื่อดังแห่งวัดสร้อยทอง ประกาศลาสิกขา โดยเปลี่ยนชื่อเป็นนายสมปองนครไทยสงฆ์ และได้เดินทางไปกราบลาพระอาจารย์หลายรูป อาทิ พระธรรมวชิระโมลี เจ้าวาดวัดยานนาวา และพระราชธรรมนิเทศ หรือหลวงพ่อพยอมกัลยาโน วัดสวนแก้วจังหวัดนนทบุรี พร้อมกับเปลี่ยนชื่อเพจเป็นแม่ปอง ต่อมาทางด้านทิดสมปองได้ออกเปิดใจในรายการคุยแซบโชว์ และได้พูดคุยถึงเรื่องความรัก ที่ทำเอาทางด้านทิดสมปอง โดนแฉ แอบชอบบุ๋ม ปนัดดาวงผู้ดี แถมเซอร์ไพรส์ด้วยการให้บุ๋ม ปนัดดา วิดีโอคอลเข้ามาในรายการ ทำเอาเจ้าตัวถึงกับเขินหนักมาก โดยทางด้านบุ๋ม ปนัดดาได้เล่าว่า รู้จักกับทิดสมปองตั้งแต่สมัย สิบ ปีที่แล้ว ขณะที่ยังเป็นพระอยู่ แล้วไปออกรายการที่เราเป็นพิธีกร เลยได้มีโอกาสเจอกันและรู้จักกัน ซึ่งในช่วงนั้นเราได้ทำรายการที่ชุมแพ เลยได้มีโอกาสไปพักที่บ้านของทิดสมปองด้วย จากนั้นทางด้านพิธีกรได้ถามบุ๋ม ปนัดดาว่า รู้ไหมว่าทิดสมปองแอบปลื้ม บุ๋ม ปนัดดาได้กล่าวว่าไม่กล้าคิดหรอก เพราะขณะนั้นทิดสมปองยังเป็นพระ แต่เมื่อโดนถามว่าหากทิดสมปองจีบจะว่าอย่างไร บุ๋มตอบกลับทันทีว่าค่อยว่ากันอีกที และทางด้านพิธีกรเลยได้หันไปถามทิดสมปองว่า บุ๋ม ปนัดดาสเปคไหม ทางด้านทิดสมปองได้ตอบว่าสเปคทุกอย่าง ยิ่งเวลามีข่าวว่ามีแฟน ก็แอบรู้สึกเจ็บอยู่เบาๆ ล่าสุด ทางด้านพิธีกรสาว บุ๋ม ปนัดดา ได้เคลื่อนไหวล่าสุด ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว โดยการโพสต์ภาพลงใน ไอ จี ซึ่งเป็นภาพที่สาวบุ๋มโพสท่าอวดความสวย และใส่ชุดสีขาวสุดแซ่บ เรียกได้ว่าสวยขนาดนี้ ไม่แปลกเลยที่ทิดสมปองจะบอกว่าสาวบุ๋มจะตรงสเปคทุกอย่าง ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวออนไลน์และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ